ครับ
คุณหมดยัง
หมดยัง
ยังยังน้ำยังอีก
วันนี้ท่านผู้การมาแจกของนะครับ
ใช้อยู่ข้างหลังนะใช้
ครับเอาให้เขาเลย
ให้เขาเลยครับ
หลังนี้ได้ยังได้แล้ว
พี่กระจายเราพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
เขาแบ่งกัน
เดี๋ยวเขาแบ่งเอง
ไปพี่ศัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบ่ง พี่ช่วยกระจายให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเขาจะเข้ามาให้อีกทีนะครับ
นะ
ข้าวจะเข้ามาให้อีกที
สู้นะครับเดินทาง
ครับในวันนี้ พลตำรวจตรีสันโพรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนกฤษภูมินทร์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเวียงสานะครับ พร้อมชุดจิตอาสาสถานีตำรวจภูธรเวียงสา ได้นำสิ่งของน้ำดื่มอาหารนะครับ มามอบให้กับ ผู้ประสบภัย น้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอเวียงสา สภาพน้ำในขณะนี้นะครับ
รอระบายน้ำรอระบาย
รอการระบาย
ใช่ครับ ขวาไป ด้านพื้นที่ต่ำนะครับ
ทาน
นะครับท่านผู้การ
เออขนไก่มันไหลมาค่ะ
ย้ายขยับไปนิดนึง
สี่ห้าแพ็คให้ไปเลยครับสี่ห้าแพ็ค
ตาตาวางในเรือย้ายวางในเรือ
กล้องผมไหน
อยู่ที่คันนู้นป่ะ
ครับที่นี่เรือจะเข้าไม่ค่อยถึง
กล้องผมอยู่กับใครครับ พี่จับใครให้ผมหน่อย
กับน้องชาย
อ่ะกดมา
หลายๆแพ็คเลยครับโอเค
เอาแล้วพี่ไม่ถึงบ้าน
รับใหม่ครับรับใหม่ครับ
รับใหม่รับใหม่ยายคุณพ่อรับใหม่
ยังยังไม่ได้ถ่ายเลย ให้ให้ผู้การใหม่ให้ผู้การ
ไม่ไม่ไม่ยายยายรับรับจากผู้การครับ
อ่า
มองกล้อง
พี่ศักดิ์ให้ติดผมด้วยนะ
ครับ
กล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
โอเค
โอเค
อ่ะ